บวกเยอะยิ่งดี เลือดเยอะยิ่งดีนะครับ สะบัดเข้าซ้ายเอาเลยเรียบร้อยครับ เพื่อน หลุดเดี่ยวโรนัลโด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  แล้วเราถือครับ เอาแล้วเข้ามาคนเดียวแบบนี้จานเหลืองหรือไม่ ไม่ได้จะรอดแล้วผมค้ำข้างหน้าแล้วกันนะครับข้างหน้าไม่ได้เข้าแต่ผมขอ CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับสกัดนะครับ ตอนแรกผมว่าจะเอามาชนกับมาจ้านะครับ แต่ว่าดันเป็นฉลาม offlane แต่คราวนี้สกัดเนี่ยมันเป็นตัวแก้ทางบิลโล มันไม่ได้แก้ทางไปใน fight อ่ะคือมันเอายากนะครับ ถ้าเราเข้า fight ให้เพื่อนตั้งแต่แรก ๆ คือเราค้ำหน้า แล้วให้เพื่อนเล่นข้างหลังในนี้ ประมาณนี้นะครับ มันก็เลยแบบว่าเป็นตัวอาจจะแก้ทางใน fight ใหญ่นะครับ แต่ในตัวเลนผมไม่รู้นะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแก้ได้หรือเปล่านะครับ ไม่เคยชนก็ลองสักหน่อย ดีดมาพอนะครับ ไม่เล่นตอนนี้เขามีคลิปอยู่เราไม่เล่นนะครับไอตัวนี้แรงมากนะสำหรับตัวต้นเกม เลเวลแรกนะครับ อัพ skill หนึ่งมาต่อยเลย แต่ว่าต้องสไลด์ให้โดนฮีโร่ไม่ก็ creep นะครับ จะทำให้เราต่อยแรงขึ้น อ่าอ่าไม่มี creep นะอ้าว กดวิแบบนี้ก็ว่านเจี๊ยบ เพราะฉะนั้นเลเวลสี่พี่แกจะไม่มีวีนะครับ หรือว่ามีวะ <laughs> ลองดูแล้วกัน ตอนนี้เคลียร์ไปก่อนนะครับ รองเท้าเป็นเจาะเวทแรกๆ เดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนเป็นรองเท้าเกาะ ในตอนที่เราอาจจะลำบาก เออ ช่วงแรกประมาณนี้เลยใครอยากดูสกัดเก่งๆนะครับ Little Boy ในการแข่งบุรีรัมย์นะตอนนี้เดือดมากนะครับ เดี๋ยวลองออก เป็นแอร์เกราะไฟห้อยไว้นะครับ ไม่ได้ออกเต็มนะ คราวนี้ในเรื่องของคอนเทนต์เนี่ยผมทำไม่ค่อยทันจริงๆ ช่วงนี้มันเยอะนะครับอ่ะมาในเรื่องของผ้าคลุมเวทสีเขียวนะครับ พลังจิตไอ้ skill ติดตัวพี่แกเนี่ยมันได้รับโบนัสเวทด้วยนะครับ แล้วก็มันจะมีเจาะเวทด้วยสำหรับไอเทมชิ้นนี้ บวกเยอะยิ่งดี เลือดเยอะยิ่งดีนะครับ ไอ้เกาะเวทหรือว่าผ้าคลุมเวทชิ้นนี้มันบวกเป็นแบบพลังโบนัสชีวิตของเราด้วยนะครับ ยิ่งยิ่งพลังชีวิตเยอะมันยิ่งดีอ่ะพูดง่ายๆนะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้ มันก็คุ้มกับสกัดเลยนะครับ ว่าจะเจ็บอยู่นะ อารมณ์เราเล่นคล้ายๆแบบเกม Turn Based อ่าพวก เอช พี เยอะๆตีแรงๆนะครับมันจะยิ่งดี ขอถึกด้วย แรงด้วยประมาณนั้น แต่แน่นอนผมเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนพอละรู้สึกว่าฉลามก็แรงอยู่ครับ คราวนี้ก็อาจจะไม่ต้องกลัวฉลามขนาดนั้นแหละนะตอนนี้นะ เล่นหรือเปล่านะคอสเดี๋ยวนาคอสไม่เล่นครับ ว้าย อย่าเล่นเลยแบบนี้ เคลียร์ดีกว่า
ระวัง Dark Slayer
นี่ก็จะออกเป็นตอนแรกผมว่าจะห้อยเกราะไฟใช่ผมเล่นเป็น Knight Blade ดีกว่านะครับถ้าเล่นเป็นสายแท้งเลยนะ ไม่ออกเกราะสะท้อนเอ้ยไม่ออกเกราะไฟครับขอโทษทีวันนี้มึนๆออกกันเวทมาชิ้นหนึ่งครับสองร้อยโกนะตรงนี้ เช็คไม่มีโอ้โหไปอยู่ทางด้านนั้นรู้สึกว่าเราจะจะช่วยไม่ทันครับ
Ally has been defeated.
สะบัดเข้าซ้ายอะไรเรียบร้อยครับ
Defeated an enemy.
รู้สึกว่าจะกระโดดมาผิดเหลี่ยม รอเคลียร์คลิปนะตรงนี้เลยเพื่อนพี่อยู่นะครับ แล้วเราค่อยไปเอาคลิปกลางแบบรวยๆ มาในเรื่องของไอเทมเดี๋ยวผมจะปรับเปลี่ยนในการที่เราเจอแล้วกัน ตอนนี้ผมต้องห้อยเวทไว้หน่อยนะครับเดี๋ยวเจอมาจ้ามาปั๊มแล้วมันจะลำบาก ถามว่าในไฟท์กลัวมาจ้าไหมกลัวครับ <laughs> กลัวครับแต่ว่าขอให้มีในเพื่อนเพื่อนยิงถึง เราจะไม่เล่นค้ำหน้าแบบสุดโต่งนะฮะ ตัวนี้ก็เคลียร์ไปเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
rune ก็จะเป็น rune ของการตีไว
creep กำลังถูกส่งออกไป
ยี่สิบหกนะครับแต่ว่าจะเป็นสายเวทอันนี้ก็จะเป็น Golden Spirit แล้วก็ Strength นะครับก็จะมี Golden ให้สกัดบันทึกขึ้นด้วยได้พลังชีวิตด้วยนะครับ
ระวังด้วย
ชอบ rune นี้มากตั้งแต่ rune เปลี่ยน rune เนี้ยผมไม่ใช้ rune แบบ Golden Protect Prowess อีกเลย
An ally has been defeated.
หรือแต่ก่อนแบบ Golden Protect Strength เออก็แล้วแต่นะ
โจมตี
ลงล่างคราวนี้ เราขอแค่เคลียร์ creep กูจะมาสามว่าเอามาจ้ามันเพิ่งบินมา เพื่อน รถเดียวโรนัลโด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  แล้วเราถือครับ วิ่งออกเลย เฮ้ยเก่งไหมล่ะ ในการแข่งสกัดก็ยังมีอยู่นะครับเพื่อนๆอ่ะ รีเลือกกันนิดนึงนะตอนนี้ผมบิว เป็นเข็มขัดแต่ว่าไม่ได้เป็นเข็มขัดแบบ กลางๆแล้วกันผมยังไม่ได้ขึ้นเต็มสักอันนะครับ ผมว่าไกอาดีกว่าเนาะผมว่านะ น่าจะดีนะ เด้งเลือดด้วยนะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กำหมัดครับเคคลิป
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
กะระยะ เพื่อนๆเล่นสกัดผมว่า skill สองเดี๋ยวก็กะระยะเป็นนะครับ แต่ใน fight ต้องการดีๆนะ ถ้าถ้าไม่ได้ใช้นี่คือเหลืองนะครับ ไม่ได้ต่อยหนักๆหมัดหนึ่งนี่เหลืองเลยนะ โอเค ตอนนี้เราได้ป้อมครับ แต่ว่าด้านล่างเสียไปจริงๆก็รีบให้ carry ขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ ขอลองเล่นหน่อยครับ ลองเล่นดูไม่เคยชนเหมือนกันแล้วสะบัดว่าวครับ ต่อยต่อยที่ขนาดสะบัดว่าวอ๋อกดปีกไปแล้วก็ลาก่อนครับ ใช้ได้อยู่นะ ชนกันฉลามครับเวลเก้าแล้วลามไปวะไปฟาร์มมาจากไหนวะนี่ ไม่มี skill ก็ดึงๆครับ
An enemy has been defeated.
เราต้อง เราต้องใส่แล้ว mana จะหมด mana จะหมด โอ้โหต้องมีของครบแน่ แต่ว่าเราใช้ไปแล้วครับ อ่ะมันก็จะเอาสกัดลงยากหน่อย ยิ่งใน fight ก็ เราอาจจะต้องพึ่ง carry นะครับพึ่ง damage จากการล้วงของนาคอสอะไรอย่างนี้ ถามว่าเรามี damage มีครับ แต่เล่นค้ำเล่นล้วงก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆจะเล่นนะครับ มาเราขึ้นไปเจาะเวทเลยนะ
Your team has destroyed a tower.
วิโหแม่งกวาบตายครับ
Onslaught.
เจาะเวทนี่ผมไม่ได้ขึ้น เป็นเจาะเวทแบบพวก Staff of Nu นะครับ
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ไอ้ผ้าคลุมเขียวเนี่ยแหละ มีเจาะเวทด้วย
Defeated. An ally has been defeated.
ของโคตรดี พลังชีวิตเก้าร้อยอ่ะเพื่อนๆ
Your team has destroyed a tower.
พลังชีวิตเก้าร้อยไม่พอ บวกกับแบบเจาะเวทแบบของโบนัสพลังชีวิตอีก ของโบนัสชีวิตชีวิตนี่บวกทั้งสองอย่างนะครับ เจาะ แล้วก็พลังเวทสองอย่าง
skill ultimate พร้อมแล้ว
อันนี้รีวิวแบบว่างงๆอยู่นะ ก็จะพูดช้าๆหน่อย จำไม่ค่อยได้ครับว่ามันบวกอะไรบ้าง <laughs> นึกอยู่สะบัดโอ้โหสะบัดช้าไปหนึ่งทีครับ เสียเลย flicker ฟรีสปอร์ต เล่นครับ เพื่อนดึงได้ อ่าแล้วเพื่อนจับแบบนี้เบิร์ด เบิร์ดเลยจ้า
Enemy has been defeated.
เบิร์ดกันโลกไม่ใช่เบิร์ด damage อันนี้เบิร์ดกันโลก ดูหมัดผมด้วย Infinity Core หมายดีครับไปได้หา เม็ดสีม่วงกันดีกว่าครับ ตอนนี้ผมต้องใส่ เม็ดข้างขวาให้ครบ คือดีที่โต๊ะปิวอะ เดี๋ยวอาจจะลองเล่นเป็นสาย damage นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ไต่ rank กันชิวๆแล้วกันนะ แล้วดึงได้ ถ้าล็อกโดมแบบนี้เรียบร้อยครับ
Enemy has been defeated.
แม่มีครบครับ combo รถเกาะไอ้นั่นจับ ผมใส่ ต้อง ulti ล้างออกไปก่อนครับ โดนเอนโซเกี่ยว
Destroyed a tower.
อ่า อะไรต่อดีวะ ถ้าเป็นไกอาปุ๊บ นี่ล็อกชิลเลย คราวนี้เราก็จะแข็งแบบโคตรๆนะครับ damage มี แทงมี เอช พี ชีวิต เอ้ย เอช พี พลังชีวิตมีนะครับ เกราะมีนิดนึง อ่า ก็เริ่มที่จะ ผมออกชิ้นที่ประมาณไกอา และไปออก คุมเขียวนี่ก็คือแรงแล้วนะครับ แรงกับ carry แล้วนะครับ ซับบัตอีกหนึ่งครั้งแล้วเรียบร้อยไปเลยครับ โอ้โห burst กันโคตรดี หนึ่งทุบกับ carry ยิงฮะ ลดเกาะจากกบด้วยนะ กบมันวิ่งผ่านแล้วลดเกาะแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งกายภาพและเวทนะครับ โดนหมด ไอ้ skill เวนของคลิกซิกเนี่ยโคตรดี
Ultimate.
ยังไม่มี fight ใหญ่นะเกิดขึ้นนะ ผมก็ พยายามรวมกรุ๊ปกับเพื่อนนะ ตรงนี้น่าจะมีแล้ว โอ้ เต็มหัวเลยจาน เอาละ เดี๋ยวเราจะสะบัดคนหนึ่งมา ปัดออกกันเรียบร้อยครับ
Been defeated.
วิ่งมันเข้าใคร มันเข้าใคร
Kill.
แทงให้เพื่อนเลยครับนะตรงนี้ อ่า ดูเลือดเราดิ แค่นี้ก็บาร์โค้ดแล้วอะ ป้อมไหมเพื่อน เวลาเขาไม่กันด้วยครับ ผมนึกว่าจะยิงไม่มีกันนะ ไม่กันเราก็ถอยเลยครับ
ต้องการกำลังเสริม
กลับมาเอานี่เลยจ้า คุมเขียวร็อกชิลหลังจากร็อกชิลเพื่อนๆก็น่าจะเลือกกันได้แล้วนะว่าจะออกเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ ถ้าผมจะออกนะ มันจะมีอีกอย่างหนึ่งครับที่ patch นี้ ไม่ทับกันแล้วก็คือ Shield of the Lost กับ Aegis ใช่ครับ slow ไม่ไม่แน่ใจว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ ห้าสิบ หกสิบ ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกทีแล้วกันนะครับ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ด้านบนเล่นกันสวย
Onslaught.
มีคีปด้วยนะ ร็อกชิลเรามาครับ ทำ wave ล่างเข้าบนเข้า ล่างเข้าบนเข้าเลือกเอาว่าจะการตรงไหนอ้าวแต่ว่าตรงกลางมีการเปิดกันเกิดขึ้น โอ้โหไม่ได้ทำเลยเลยบักกู ต่อยป้อม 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 ถอยเพื่อน โอ้โหแล้วเพื่อนโดนดึงพอดี
Your team has
สะบัดอ่อยเพื่อนไปก่อนครับ วิ่งไปล้วงนครไม่ถึง ทุบ เจอกูทุบ ไอ้เชี่ยแม่งไม่ทะลุ โอ้โห เสียเชง โอ้โห เรียบร้อย ไม่ตายด้วย ที่เดียว ไอ้ ซาเด หงุดหงิดว่ะกูเปลี่ยนแป้งแล้วรองเท้าเดี๋ยวก่อน จะทะลุก็ต่อยไม่ทะลุ <laughs> โอเคเราเปลี่ยนดีกว่าครับผมว่าพอแล้ว เรารับทั้งกายภาพอะไรก็เรียบร้อยแล้วนะครับสบายๆนะตรงนี้ มี buff ฟ้าแทบจะไม่ต้องกลับบ้านเลยครับ ต่อยเลือด เอช พี เด้ง อ่ามีไกอาอีกนะ passive ไกอาได้อีกนะครับเลือดแล้วก็เด้งขึ้นไปอีก แทบจะไม่ต้องกลับบ้านครับ จัดเลยดีนะจัดเลยเอาเหมือนเพื่อนจะโดนนะครับโดนเกลียน Shield of the Lost มาแล้วนะครับ Shield of the Lost ผมจะเอาไว้เข้าไอ้ฉลามนี่แหละถ้ายืนใกล้ๆมันก็จะตี slow นะครับส่วนพวก carry ก็จะเป็นพวกลาวิวที่มันจะตี slow ขึ้นไอ้พวกนี้มัน buff มาแล้วมันเก่งจัดนะครับ ต้องออกให้ เขาได้เล่นยากหน่อยช่วยคาเฟ่เพื่อนตัวแบกเลย ตัวแบก damage เลยครับคาเฟ่ แล้วก็เป็นสายแทงไป <laughs> หาข้อมูลให้เพื่อนเลยฮะ เอาแล้วเข้ามาคนเดียวแบบนี้จานเหลืองหรือไม่ ไม่ได้จะรอดแล้วผมค้ำข้างหน้าแล้วกันนะครับข้างหน้าไม่ได้เข้าแต่ผมขอ ไม่ได้เข้าผมขอ
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตกเชียว เอ้า อย่าบอกนะว่า กูโดนนกกระจิบปิ๊บปิ๊บที่กูตาย ตายแบบงงๆ
ยังไม่พร้อม รวมตัว
แรงไหมเพื่อนๆเออเพื่อนๆอาจจะลองแล้วนะครับเพราะว่า ดันอันกว่าผมจะได้ทำคอนเทนต์แต่ละตัวที่คือนานมากนะตอนนี้ยังทำไม่หมดเลยนะ ของไม่ทงของไม่ทับอะไรเงี้ยคือคือแม่งยังไม่หมดเลยตั้งแต่อัพแพดมา เอาละ
Skill ultimate
เอาแล้วกด สะบัดแบบนี้เลยเมื่อกี้เสีย flicker ไปแล้วด้วยครับเรียบร้อย ไอ้หลามต่อโอ้โหแยกไฟกันแบบนี้เหลืองครับแยกไฟกันแบบนี้เอามันน้อง ไปเล่นข้างหน้าดีกว่าขี้เกียจลัด ลัดไปก็ลัดไม่ได้ <laughs> เอาเล่นข้างหน้าให้ครับรอกบรวบก็ได้นะ
Skill ultimate ยังไม่พร้อมรวมตัว
เข้าลาวิวก็ดีเข้าฉลามก็ดีครับลดสโลอ้าว มันเกี่ยวแบบสะบัดให้เพื่อนก่อนแล้วกัน ทุบ โอ้ยเหมือนจะต้องออกเหมือนจะต้องออก โอ้แต่แรงอยู่ครับลาวิว เรียบร้อยฮะ ประมาณนี้ครับสำหรับการเล่นสกัดก็เล่นเข้าๆออกๆแล้วก็การออกของให้มันสัมพันธ์กับการเจอฮีโร่ใน patch นี้ครับผมต้องบอกเลยว่า carry patch นี้ ปวดหัวกระดาษสายฟ้านะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า เด้งสองดาวเดี๋ยวนี้ผมว่า ดาวแม่งเฟ้อจัดอะ เล่นไม่กี่ตาแม่งขึ้นแบบสิบยี่สิบดาวแป๊บเดียว